เจ้ะเสียงรถจะดังหน่อยนะครับผม มาเจอฝรั่งทำไมไต้หวันเขาเขาจะปลูกฝรั่งเหมือนเหมือนไอ้ฝรั่งขี้นกบ้านเราครับผม เพราะว่าหนึ่งฝรั่งขี้นกบ้านเรานะมันเป็นอย่างไรพี่น้องฝรั่งขี้นกบ้านเราน่ะผมบอกได้เลยยังไงก็อร่อยใช่ไหมครับก็เหมือนฝรั่งที่หน่วยโตที่เรามาปลูกอ่ะผมบอกเลยรสชาติมันก็อร่อยเหมือนกันแต่ แต่การเข้าถึงรสชาติที่เราเคยกินมาตั้งแต่ดั้งเดิมอ่ะยังไงมันก็สู้ฝรั่งขี้นกบ้านเราไม่ได้สำหรับผมนะครับอันนี้สำหรับผมนะ เดี๋ยวก็หนึ่ง แมลงพวกแมลงต่างๆเนี่ยดูครับดกดก ดกมากเห็นไหม ดกมาก ดกดกมากดกยังดกยังนี่ข้างล่าง ข้างล่างขึ้นไปข้างบนน่ะ หนึ่งคือแบบดกแล้วก็เอ่อ ดกแล้วก็พวกแมลงแมลงไม่มีไม่ค่อยมี นะครับผมดูแลง่ายแล้วก็กินอร่อย กินกับพริกเกลือบ้านเราอร่อยมากครับผม เสียงรถจะดังหน่อยพี่น้องเออคลิปนี้สาระก็คือแบบ อยากให้พี่น้องปลูกไว้ครับผมไอ้ฝรั่งขี้นกครับอยู่บ้านนะปลูกไปกินโลดพี่น้องอย่าไปไอ้กิมจงกิมจูน่ะก็ก็ปลูกกินอยู่แต่ว่า อ่าผมอ่าสำหรับผมผมคิดว่าฝรั่งขี้นกเนี่ยหายากแล้วบ้านเฮานะบ่รู้ว่าบ้านพี่น้องเรียกอีหยังเอิ้นอีหยังนะ แต่ผมบอกเลยเลยว่า ฝรั่งขี้นกเนี่ยเวลาเขาเป็นหน่วยมาแล้วเขาเขาสิออกเฮิมๆหามๆจักหน่อยเนี่ยพี่น้อง เฮิมๆน้อยเดียวบ่ต้องเฮิมมากแม่นบ่ เขาจะกินอร่อยมากเลยก็พริกเกลือเนี่ยโอ้โหกินได้ทั้งลูกน่ะพี่น้อง กินได้ทั้งเม็ดน่ะกินแล้วอร่อยอ่ะผมบอกได้เลยมีใครเอ่อความคิดเหมือนผมบ้างครับที่ว่าฝรั่งขี้นกเนี่ยตอนนี้ผมกำลังให้อ่าทางบ้านแม่บ้านเนี่ยปลูกไว้ต้นหนึ่งสองต้นโอ้โหผมบอกได้เลยต้นแบบ ต้นไม่ไม่ไม่โตมากแต่ดกมากครับผมดกแล้วทีนี้กินแบบแล้วอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆรู้ไหมว่า ฝรั่งฝรั่งเนี่ยมีประโยชน์มีประโยชน์เยอะมากเลยนะครับฝรั่งเนี่ยผมจะบอกเลยกินดิบๆถ้าไม่กินแบบจิ้มอะไรยิ่งดีฝรั่งอ่ะผมจะบอกไว้เลยว่ามีประโยชน์มากแต่มันมันมีประโยชน์เกี่ยวกับเส้นเลือดด้วยนะ อ่าเกี่ยวกับอ่าไขมันในเส้นเลือดด้วยฝรั่งอ่ะ ไม่เชื่อลองไปซื้อดูแต่มากกว่านั้นประโยชน์มากกว่านั้นผมจะไม่สามารถที่จะระบุได้เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับแต่ผมรู้แค่ว่า ฝรั่งมีประโยชน์เสียงดัง ฝรั่งมีประโยชน์มาก เกี่ยวกับเส้นเลือดตีบเส้นเลือดอะไรได้นะครับผมทานเลยแล้วก็ปลูกไว้ปลูกไว้เลยแต่แนะนำให้ปลูกฝรั่งขี้นกพี่น้อง ฝรั่งขี้นกแนะนำให้ปลูกเพราะอะไรรู้ไหมมันดูแลง่ายครับผมดูแลง่ายแล้วกินอร่อยเออกินอร่อยครับพี่น้องไม่ต้องย่านว่าไอ้ แม่งเมืองไม่ต้องไปห่อพร้อมเออถึงถึงบ่ห่อก็ได้กินหลายกว่าไอ้เสียหน่อยกว่าหลายพี่น้อง อ่ะตามนั่นแหละครับผมนี่แหละครับเนื้อหาในดีปลูกฝรั่งขี้นกไว้กินกันครับผมแล้วก็มีประโยชน์หลายอย่างมากมายนะครับผม ดูแลง่ายไป